ใช่ถูกต้อง
แล้วที่คุณวิทูลขอชื่อเกษตรกร
เดี๋ยวจัดการ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่ได้ขอไปก่อนแต่ว่าทำต้องคัด ใส่กล่อง เนี่ยถามพี่ต้อมได้มันก็กินได้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าปลายทางเขาไม่โอ ไม่ได้เทใส่กล่องทีเดียวคัดออก เพราะว่าถ้าไม่ คุณโอตอนนี้มัน เนี่ยพี่ ก็พี่ดูว่าพี่เขาคัดที่
ไม่พื้อธรรมดาก็สวยอยู่แล้ว ก็นอน เราถ่ายแบบนี้ก็ได้
ไม่ยังเดี๋ยวน้องเลือกค่ะ
ครึ่งวันไปเฝ้าโรงเรียนบ้างส่วนมันด้วย
ลาพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
แล้วมาดูจบอะไรมากินคณะอะไร อากินเจ๋งนี่ไง ไม่ใช่ว่าง่ายไงคลีนของคลีน
เดือนกันยา ครับ
ขอบคุณมากมากทุกคนแหละ เดินมา
เอานี้เทียนนี้ไหม
เอากี่โลลูก
3 โล ไม่ได้มันเหลือ
4 โลไปนี่
หนูต้องเพิ่มตังค์อีกไงก็หนูเพิ่มมาแล้วไง กลับบ้านไม่มีอ่ะ
ที่ทางปตท.ค่อยมาขายฟรีนี่
ดีใจมา
ตอน
ขึ้นไปสองอัน
โอ้ของส่วนใหญ่เองเหรอ
จ้า
ครับถ้าค่ายที่ส่วนได้โลกี่บาทอ่ะ
15 บาท 16 บาท
เพิ่งมาค่ายที่นี่ได้กี่บาท
ขอให้20
20นะ
จ้า
วันหนึ่งค่ายได้กี่โลนะ
400มั่ง300มั่งไม่แน่นอน
อ๋อเฉพาะของยายนะ
จ้า
ครับ